สวัสดีครับพี่ผมชื่อ
หมู
ครับวันนี้ ดีมาก นอนเล่น
กองทราย
อยู่ยาม
มีความสุข
อืม
อืมจะมี
ใครมารบกวน เสียง
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรนี่
นี่หว่า
ฮะ หรือว่ามี
มาจาก
ไหนครับพี่ปิ๊ก มาจากไหนเนี่ย โอ้มา
มาจากข้างนอกไอ้หนู
โอ้ นอนสักห
หน่อย
น่อยละก่อน พี่ไปเที่ยว
มาผมนอน
เล่นสบายใจ
ไปเลยผมไม่
อยากไปไหนเลยพี่อากาศดีแบบนี้
ผมนอนดีกว่า
โอ้
ไม่รู้โดน
อะไรมาเนี่ยใคร
อันจังเลย
เกาเกาเกา
เนี่ย
อืม
พี่
เอ้ย
อะไรอ่ะ โอ้แม่
แม่แกล้ง
อะไรผมเองเนี่ย
ผมขอนอนหน่อย
หน่อยนะ แม่จะแกล้ง
คนใหม่นี้
เนี่ย อืม
โอ๊ยจุ๊บหน่อย
โอ๊ยโอ๊ย จุ๊บผม
ทำไมเนี่ย
พักยัง
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่รับชม บ๊ายบาย พี่ แม่